สวัสดีครับ คลิปนี้พบกับช่องส่องพระในบ้านกันอีกคลิปนะครับ วันนี้เรามาชมเหรียญหลวงปู่หนูเพชรนะครับ แห่งวัดป่าภูมิพิทักษ์ อำเภอสว่างดินแดนจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นศิษย์สายพระอาจารย์มั่นนะครับ แม่ทัพแห่งธรรมภาคอีสาน เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นมหาเศรษฐีนะครับ ไม่ตัดปีก มีเก้ารอบนะครับ หลังเรียบนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ชื่อดีนะครับ มหาเศรษฐี เหรียญก็ออกแบบค่อนข้างจะลงตัวทีเดียว หลวงปู่นั่งเต็มองค์นะครับ แล้วก็มีตอกโค้ดเลขเก้านะครับ รอบสายพระสายวัดป่าครับ สายพระอาจารย์มั่นครับ ก้าวแรกก็ด้านบนนะครับ อายุ แปดสิบเจ็ด ปีมีโค้ดแจกนะครับ แล้วก็เก้ารอบ ต่อโค้ดพิเศษครับ อันนี้เป็นปีพศนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตรงสังคตินะครับ อีกโค้ดหนึ่ง สุดยอดแห่งโค้ดนะครับ เสร็จแล้วมีโค้ดเลขเก้านะครับเก้าตัว สองข้างข้างละแปดเอ้ยข้างละสี่ครับ แล้วก็มีโค้ดแจก โค้ดพิเศษ แล้วก็โค้ดตรงสังคตินะครับ ด้านล่างครับหมายเลข number เลขห้านะครับ อันนี้โค้ด number นะครับเลขห้าหมายเลขห้า หลวงปู่หนูเพชร ก็จะเห็นว่า โดยปกติแล้วก็จะตัด ขอบตาม ขอบเหรียญที่เป็นนูนๆนี่นะครับ พอปั๊มปุ๊บออกมาก็มาตัดนะครับ แต่นี่ก็คือไม่ได้ตัด ก็จะเหลือปีกให้เห็นนะครับ เรียกว่าไม่ตัดปีก ด้านหลังนะครับหลังเรียบ แล้วก็จะมีโค้ด อีกหนึ่งโค้ดนะครับ กรรมการนั่นเองนะครับ ด้านหลังต่อคำว่ากรรมการ กรรมการคืออะไร ก็เป็นกรรมการวัดนะครับ ที่ช่วย กิจการต่างๆนะช่วยดำเนิน จัดการให้ครับ ก็จะมีเหรียญ กรรมการเป็นที่ระลึก แทนคำขอบคุณนะครับ เป็นเหรียญไม่ไม่หนานะครับบางๆนะครับเหรียญบาง ก็เป็นเหรียญดีน่าเก็บนะครับชื่อดี เหรียญสวย พระสายวัดป่านะครับปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปั๊มได้คมชัดทีเดียว หมายเลขห้านะครับ ฝากไว้ครับสำหรับเหรียญมหาเศรษฐีนะครับหลวงปู่หนูเพชร กรรมการนะครับ หมายเลขห้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ครับ สวัสดีครับ